อะไรเนาะ
เก็บผัก
โอ้เก็บยอดกระถิน
เก็บยอดกระถินก่อนพี่น้อง
อืม
โอ้มากินกับปน
ปนกบอะแสบด้วยนี่ อู้ยอดสูงๆเพิ่นนะอ้วน
ยอดงามๆนะครับ
อืม
ผักกระถินปลอดสารพิษนะครับมีประโยชน์ กินกับปนก็ได้นะครับ
กินกับปน ปนกบปนเขียด
ปนกบปนปลาปนเขียด ปน
ลาบปลาดุกแห้งแซ่บ
เออได้ทุกอย่าง
อืม
แสบทุกอย่างเลยพี่น้อง มา
นี่หน่วย
ป้ามาหาเก็บ โอ้
อุ้ยจะเป็นหลาย
ยอดงาม ยอดงาม ผักกระถิน เก็บยอดมัน ผักกาดมันฝนบ่ตกนะพี่น้องแห้งแล้งแน่จักหน่อย ฝนบ่ตก จะไปเก็บพูนช่วงพุ่นต้องสิหลายพุ่นทั้งนั้นก็ดี อ่ะ เก็บผักเข้ากับบ่ได้ซื้อนะพี่น้อง เออ เราไม่ได้ซื้อ
เต้นเต้น
ประหยัดในตัว
เต้นเต้นน่ะ
หาเก็บผักกินเนี่ยแหละมองได้มีผักก็หาเก็บเอา นะครับท่านไปซื้อครับ หลายบาทเนาะเขาก็ประหยัดไปในตัวมีหมองเก็บผักเขาก็หาเก็บไป นะครับ
พาไปเก็บตรงนั้นน่ะยอดนั้นน่ะสวย
ผักฟรีนะครับ หาเก็บผักไปเถอะนะพี่น้อง
นี่ไงพ่อเนี่ย นี่เนี่ยต้นนี้ก็ได้งาม
มากินครับ ปนปลาปนกบ ก็อร่อย
ส้มตำ เออย่ำเว้นไปเอาบักฮงมาตำคือสิแซ่บ
กินกับส้มตำก็อร่อยนั่นแหละ
แต่ว่า
อ่ามีส้มตำ ตำขึ้น ผักลงไปนะครับ แซ่บคือเก่า เดี๋ยวหาจับปลาแถวนี่
ไหน
<laughs> จับอะไรหรอกพี่น้องปลาก็ดี
ข้างใน เพิ่นบ่ให้จับดอกนี่เป็นข้องประปา จับของเพิ่นบ่ได้
เนี่ย ได้แล้วเดี๋ยวไปเก็บข้างในอีกไป มาเอาบรรยากาศน้ำกันพี่น้อง ลมลื่นเย็นสบายเอา มื้อนี้วันหยัง
วันสงกรานต์
สงกรานต์แล้วพี่น้องปีใหม่ ปีใหม่ไทย ข่อยจังสิไปไสหรอก ไม่รู้จะไปตรงไหนไปเที่ยวไหนไม่รู้นี่
เฝ้าบ้าน
อ่า คันเป็นวัยรุ่นแต่เก่ากับมวนเนาะพี่น้องเนาะ
อาเต้นใส่วันสงกรานต์ดู
ไป ไปหาจับ ไอ้แก้มผู้สาวไว้ป้ายป้ายแป้งแต่ก่อนเนี่ยมวน
เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว
เออ เออ แต่ก่อนมันมวนแต่เป็นหนุ่ม
เดี๋ยวนี้บ่ได้เลยจ้า
สามสิบปีสี่สิบปีหลังหุ่น
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นแบบนั้นต้องเล่นแบบสุภาพ
เดี๋ยวนี้เล่นแบบสุภาพกันนะครับ เล่นให้อยู่ในขอบเขต
ขอบเขต
ให้สุภาพกันนะครับ โอเคครับจากหน้าที่ อ่าพอแล้วอ่าขอบคุณหลายๆติดตามรับชมนะครับ โอเคครับ
ขอบคุณคนสนับสนุน ขอบคุณเพื่อนๆที่เขามารับชมนะคะ สวยเป็นกำลังใจให้บ่าวสารเด้อ
ขอบคุณนะครับ
หรือลุงสารขั้วบานๆดีครับ